บ๊ายบาย
Nog voor uw tanden.
ว้าว รักกัน ฟินสวัสดีครับ <laughs> วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
Efteling.
วันนี้เราจะไปสวนสนุก Efteling นะคะ ที่ประเทศที่ไหนเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมครับ ใช่ วันนี้มีฝนตก พาเด็กๆไปผจญภัยกันอีกแล้ว ที่สวนสนุกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเราก็ไปในนามของบริษัทของคุณแอนดี้นะคะ เขาจัดขึ้นทุกๆปี ปีที่แล้วไปสวนสัตว์ ปีนี้ก็เลยมาเที่ยวสวนสนุก ไปกันเลยไหมฟิน bye bye เย่เย่ก่อน เย่เย่ เย่ เย่ทำไง <laughs> ถึงแล้วนะคะ คนเยอะมากวันนี้ ฮะน้องฟีนกับเอมมารี่ ฝนก็ตกค่ะตรงนี้ อะไร สวัสดีซะ
Een vogel.
ไหน
Dat is een huisje.
อ้า Dat is echt.
Ja, dat is echt.
อ๋อจริงๆเหรออ๋อมันมีนกอยู่ในนี้แกเอมมารี่
Zie maar, zie maar, zie maar.
อะไร is echt มาล้อมแม่เจ๊นะ
Ik zag het er juist in vliegen.
Echt ไหนดูสิ ดูสินี่มันมีนกอยู่ข้างในเนี้ยค่ะ เห็นไหมฟิน bye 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 หน่อย bye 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 เห็นไหม วันนี้เป็นวันหยุดของคนเบลเยียมด้วยนะคะ ก็เลย โอ้ยกลัวนกมันขี้ใส่หัวจังเลยว่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของเบลเยียมด้วยนะคะ คนก็เลยจะเยอะหน่อยเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้ ไป ฮะ พาเด็กๆไปเล่นบ้านผีสิงกัน <laughs> ผีฝรั่งจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน มันจะเป็นการผจญภัยในป่าว่างั้น แล้วก็มีผีของฝรั่งแหละ เออ นะ ดู <laughs> ก็เลี้ยงคอยาว ฟิน
Dat is een lange wapper.
ฮะ เอมิลี่เป็นอะไร กลัวทำไมอะลูก ไม่น่ากลัวเลย ว้าย <laughs> เป็นไร มีน้ำด้วยฟิน เอมิลี่หวัง เอมิลี่กลัว <laughs> ดูดูดูเห็นไหมนะฟิน มีอะไรอยู่ข้างในอะลูก โอ้ มีน้ำฉีดออกมาด้วย
Oi, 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 oi,
โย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 
Ai, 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 ai.
ต้นไม้ อยู่บนต้นไม้นะคะ ดู โอ้ ฮะ อันนี้อะไรลูก กันไดรน มีความเข้าใจผิดนึกว่าแม่คิดว่า Spookhuis ก็คือเป็นบ้านผีสิงจริงๆมันไม่ใช่ มันคือ เป็นนวนิยายเกี่ยวกับการ์ตูนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแหละอย่างเช่น Snow White คนแคระทั้งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเพราะว่า Spook เป็นภาษาเนเธอร์แลนด์แปลว่าผีไงแต่ทีนี้แม่คิดว่าเป็นบ้านผีสิงแต่จริงๆไม่ใช่นะคะไปกดเลย ไปดูกันดูกันเลย ฮะดู ไปกดซิไปกดซิ เอมิลี่กระดึกกัน อ่ะ แล้วไปกด จะกลัวทำไม มันไม่ลงมาหรอกลูก อุ้ยมันตกใจหมดเลย อ๋อตกใจหมดเลย
Allee, kom mee.
จับมือแม่จับมือแม่มาฟินมา จับมือรออยู่นั่นรออยู่นั่น
Edele bezoeker, nadat de waard dit alles gehoord en gezien had,
ฟิน
verruilde hij het tovertafeltje voor een gewoon tafeltje. En
Die wil binnen.
de knuppel
We gaan binnenkijken.
พี่เอมลี่รออยู่ข้างนอกพี่เอมลี่กลัวเอมิลี่ฮัลโหล
Zeg Emilytje.
อะไร
Oh, dat moet dat zijn. Allee, doe maar.
อันนี้
Allee, doe maar.
อ่ะ
Allee, ga nu.
นี่เอาเงินใส่เข้าไปตรงนี้นี่ เอาใส่เลย
Oei, oei. <laughs> Daar, Emily, daar, daar. <laughs> Allee, Fien, allee, doe nu.
เดี๋ยวกันเราไหนดูซิอะไร
Ja, wacht even. Mag ik eens kijken? Oeh.
ไหนดูซิ
Oei. Daar, Fien.
เป็นเจ๊แป๊ะ
Allee, kom, we gaan verder. <laughs> Ja, goed gedaan.
Dat was heel leuk, zo ezeltje.
Ja?
ฟินนั่งกับมาม่าเอมิลี่นั่งกับป๊าป๊านะโอเค
Ja, 4 is te veel, hè. 2, 2, hè. Dan. Allee, hier, kom. Ga jij van voorzitter, Emily? Ga maar. Ga er maar in. Ga maar, ga maar. Tjoep.
เฮ้ย
Papa, ik zie jou.
เฮ้ยอะไรอ่ะฟิน ว้าว โอ้ฟินดูตรงนั้นสิลูกดูเห็นไหมฟิน อะไรอ่ะ
Hallo, Fien. Hallo.
อ๋อ
Uh-oh.
ทำไมส่งก๊อต
<laughs>
เราเข้าไป
Nou was het Emily, dat was toch niet zo erg?
ฟินจับมือเดี๋ยวหล่น อันนี้สมสกอต เราเข้าไปอุโมงค์2 นาทีถึงแล้ว
Een dag dat dat anders
อันนี้อะไรอันนี้เราต้องรูปใส่เข้าไปในนี้รูปสิ
Waren Benjamin en Klein Duimpje
ฮะ เราต้องส่งเสียงร้องนะเดี๋ยวต้นไม้มันจะทำงานตรงนี้เห็นไหม
Iedereen zei altijd maar dat ze overal te klein voor waren.
นี่ชีเอาไม้สชัดตึกแก๊กเราจะไปขึ้นอันนี้กัน เออ น่ารักอะเนาะ น่ารักมาก
Hier, daar. Kom, we gaan de ingang zoeken.
เราไปหานะ เราจะไปหาทางเข้านะคะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ นะ เหมือนเราอยู่ในยาน machine อะไรสักอย่างเลยดู <laughs> เราหาทางเข้าไม่เจอมันตรงไหนคือทางเข้าอ่ะปัญหาฮะไม่รู้มันปิดกด slow ต้นเป็นอันนี้ไหมอันนี้ดีกว่าที่รักนี่นี่นี่ฮิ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 คนนี้ลูกพ่อเนี่ยพี่เอมลี่ลูกพ่อ น้องฟินลูกหมาม้าใช่ไหมนั่งแต่กับหมาม้าใช่ไหม
Hallo, ja.
ฟินโอ้ฟันฟันน้องฟินเหรอมาม้าไม่ต้องฟันหมาม้าโตแล้วหมาม้าต้องไม่ฟัน
Het is met een flos, Emily. Pak ze, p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 ak ze. Ja, ja, Emily, hier. Ja, oh, bijna, bijna. Hier, hier, Emily. Pak ze. Ah, oh. Wie heeft ze? Ah, mama. Dat is voor kindjes, dat is voor kindjes.
ฟินฟิน heb zelf gepakt ฟิน heb zelf gepakt อ่ะเอาไปให้ฟินว้าวบ้าบอเก่งมาก
Wow,
ว้าว Goed gedaan มึนหัวเออ mijn hoofd draait เหรอ
Eten al.
แม่เป็นมึนมึนหัวเมื่อกี้เราอะไรขนม นี่ no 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 geen ijs นี่ฟินโลนี่เอาไหมเอานี่ไหมอ่ะฟิน wil ijs €1,50 เอ็มมี่เอาอะไร เอปะเจ้าล่น
Suikergoed, ja.
ไหน อันนี้เป็นขนม
Cola.
ขนมในโคลาโคลาอยู่ไหน เออ ลองชิมไหมอีกโคลาอีกวิวดิสโคลามาม่าจะเอาอันนี้นะ อ่ะ อันนี้มันทำไมเยอะจังเลยกินซาซาเดียวเล่นกันไหม
Is dat hard of wat? Dat is hard, jong.
ก็ไม่รู้มันแข็ง ก็ไม่รู้
Dat is hard, daar, ja. Dat is hard.
เดี๋ยวลองชิมมาอยากชิมดูอันนี้เป็นขนมนะ
Wat kost dat?
ขนม
Euro.
ขนม2 ยูโรเหรอ
Ja.
2 ยูโรอ่ะพี่เอมิลี่ก้าวกลับบ้านอ่ะ ได้ขนมนะคะ เด็กๆอยากกินขนม เออ ซื้อขนมซื้อขนม น่าจะออกมารอข้างนอก เพราะว่าคนมันเยอะค่ะ วันนี้เป็นวันแบบนักขัตฤกษ์ของประเทศเบลเยียม แล้วก็ประเทศเนเธอร์แลนด์แม่ก็ไม่รู้นะว่าวันอะไรแต่ว่า คนเยอะมากวันนี้ เออ เมื่อกี้นี้รอเครื่องเล่นแต่ละอย่างคือแบบนานมากประมาณ10กว่านาทีได้อะค่ะ แต่เราก็จะเล่นแบบเด็กๆนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันหนักๆคือ2แสบยังเล่นไม่ได้ เพราะว่า มันแรงเกินอย่างเช่นไวกิ้งอย่างเช่นอะไรที่แบบโหดๆอ่ะ เออฮะโอ้โหรักกันเนาะ อร่อยไหมอ่ะ นะเอารักกัน ฮะ อันนี้2 ยูโรใช่ไหม มันเป็นรสโคลานะ
Dat voor je tanden. Tanden.
<laughs> แข็งมาก อร่อย มันก็เหมือนลูกอมคุณรู้ไหม
อืม
อร่อยเหรออร่อยเหมือนโคลาก็โคลาเลยอะ โอ้โหมีจับมือเดินกินด้วยกัน รักกันเนาะ
Mama, ze hebben een groot stuk niet.
Ja, gooi dat maar weg dan.
เอาทิ้ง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 
Hier de vuilbak. Hier mors, hè. Cola.
เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะคะ ตอนนี้นะ
Ja, dank u.
เด็กๆก็กินข้าวกันแล้วนะคะ วันนี้มีอะไรจะกินอะไร กินอันนี้ กินอาหารง่ายๆ กินอะไรเอมมี่โชว์สิกินอันนี้กินเสร็จแล้ววันนี้ไปเอมิลี่ได้ไปเล่นอะไรบ้างวันนี้ ได้อะไรบ้างสนุกอ๋อได้ขี่ม้าหมุนได้อะไรอีกเล่น auto ด้วยเล่นรถยนต์เนาะสนุกไหมสนุกไหมคะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปเล่นต่อเนาะ Yummy.
Lekker, hè? Lekker eten?
ดัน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 
Mooi, mooi hè?
โอ้สวยจังเลย หันไปหันไปหน่อยฮัลโหลอ๋ออ๋อดูดูอ๋อดูดูดู
Deze fietsen.
ฮัลโหลสิฮัลโหลสิเอมิลี่ฮัลโหลสนุกไหม
Zo leuk.
So leuk super leuk ว้าวอ่ะไปเร็วเร็วเร็วอันนี้จับเอมิลี่จับเอมิลี่หน่อยเอมิลี่โอ้สวยมากค่ะ เด็กๆช อบอีกแล้ว <laughs> เออ ออกมาเป็นอันนี้นะ ออกมาก็เป็นตรงนี้ อ๋อ พี่เอ็มนี่อยากได้อีกแน่ๆเลยทีนี้ นี่มาดู foto เราดู foto นี่นี่นั่นดิ ด้าด้า นี่ foto เห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปขี่รถไฟต่อนะคะ ไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหมนะ โอเค สวยคุ้มค่ากับการรอประมาณ 10 นาที <laughs> เราจะไปนั่งรถไฟกันแล้วนะคะ ดีใจไหมคะ เนี่ยทำเย่ให้ดูหน่อย เย่ เย่ เย่แรงๆ เย่ <laughs> อ่ะนั่ง
Waarom moet ik
รักก็ดีโร บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่งเงียบเลย กลัวเก่งเลย ฮะ ว้าวฟิน บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว เอมิลี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่งหน้าหงอยอะฟิน ฮะ เสียงตด มาแล้วนะ <laughs> โอ้ยบิน จะพาน้องฟินเปิดโลกนะคะ ครั้งแรกของน้องฟิน จะชอบหรือว่าจะกลัวนะ <laughs> กลับไปนะ ไป เอ้ย
Klaar, Emelie? Hallo, mannen. Hallo. <laughs> Wij zijn klaar.
ไม่ใช่ค่ะ
Even zijn weg, Emelie. Even zijn weg. Hoppa. Wee. Wow. Wow. Is leuk, Emelie?
We gaan nog eens, we gaan nog eens, we gaan nog eens.
น่าจะเป็นลม โอ้ยหวาดเสียว
Wat ben je?
En
Ah, maar
papa,
was het leuk? Ja, was voor jou ook leuk?
Ik was bijna eruit gegaan. En
Leuk, Fien? Ja.
dat was heel snel.
Was dat kriebel? Kriebel in jouw buik?
ฟินสนุกไหม
Ja, ik kan bijna niet ademen.
สนุกไหมครับ
<laughs>
เอมิ ลี่
Allee, dat is toch leuk? Blij dat je het gedaan hebt?
Nog?
Nog eens?
น้องอีก เอาอีก
<laughs>
Ja.
เอาไหนจะไปไหนต่อกลับบ้านกิดดิ้งเกินอะไรกลับบ้าน
Nee, ik wil niet naar huis.
เอมิลี่กลับบ้านเหรอ
Ja. Oh my god. Ik ga bijna kapot gaan.
สนุกไหม แล้วจริงๆเหรอสนุกเลยเหรอฮะฮะวันหลังมาอีกไหมเอาอีกไหม
Ja.
หันมาทางนี้เอาอีกไหม
Ja.
เอาอีกนะ
Ja.
ฝนก็เริ่มจะ ตกแล้วนะ
Waar dat die rollercoaster is, daar was een milkshake.
เด็กๆก็แบบ ว่างอแงไม่อยากจะแบบกลับละ
Oh, helaas.
Ja, ik wil toch in de rollercoaster.
เนาะ โอเค say goodbye สิ bye bye
Bye.
bye bye
Bye bye, moeder.
ก็ โฟก็ได้เกต
Bye bye, fucking.
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บ <laughs> ไม่มีอารมณ์จุ๊บน้องฟินเนาะเรากลับกันก่อนนะคะฝนตกแล้ว bye bye แล้วพบกันใหม่ที่วิดีโอหน้านะคะวันนี้ก็สนุกเต็มที่เลยเนาะ
Zo, we moeten eigenlijk.
ไม่รู้แม่สนุกหรือลูกสนุกอะนะโอเค bye bye ฟินเอมิลี่ bye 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 bye
Ik ga ook milkshake drinken.
you shake. <laughs>